แก้สอบบทที่2นะครับ ข้อ 1 จงหาผลบวกของ 8 พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิต3บวก7บวก11บวก15ครับ ก็แทนสูตรเข้าไป Sn เท่ากับ n ส่วน2วงเล็บ 2a 1บวกวงเล็บ n ลบ1วงเล็บปิด d ครับ ก็เราจะหาผลบวกของพจน์ที่8เอ้ยไม่8พจน์ก็แทนเป็น s 8เท่ากับ n อ่ะก็คือ sn ใช่ไหมก็คือแทน8เข้าไปส่วน2แล้วก็ a 1ก็คือ3ตามข้างบนนี้ครับ a 1คือ3นี้ แล้ว8แล้วก็ n ก็แทน8เหมือนกัน d ระยะห่างก็คือ3เนี่ยไป7ไป11 15ไม่มันคือ4ใช่ไหมเราก็หาคูณกันได้อันนี้ได้6อันนี้บวกลบลบแล้วคูณได้28บวกกันก็ได้34ใช่ไหมเราก็ตัดคำตอบคือ136ครับโอเคครับข้อ2จงหาผลบวกของเลขอนุกรมเลขคณิต1บวก4บวก7แล้วก็ไปเรื่อยๆจนถึง61นะครับเรารู้ a 1แล้วแต่เราไม่รู้ n เพราะว่าเราต้องหา n นั่นแหละใช่ระยะห่างก็คือ1ไป4เนี่ยคือ d 3ระยะห่างคือ3แทนสูตรเหมือนเรื่องที่แล้วเข้าไปนี่แทนสูตร an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1 d นะครับ an ก็คือนี่ค่าที่มากที่สุดก็คือ67เราก็แทนเข้าไป a 1คือ1 n เรายังไม่รู้เราต้องหาก่อน d คือ3โอเคนี่67เท่ากับนี่แล้วก็เราเอานี้ไปบวกแล้วเราก็สับอันนี้ไปหาร n ก็จะเท่ากับ23ครับแล้วเราอันนี้คือเราจะหาอันนี้เราจะเราได้ n แล้วใช่ไหมเราก็จะหาผลบวกของ1อ่ะยัง67อ่ะนี่เราก็เข้าสูตรเหมือนข้อที่แล้วก็คือเราก็แทนค่าเข้าไป s 23เพราะว่าเราได้ n 23ใช่ไหมมาแล้วก็ a 1ได้1 an ก็ไม่โอ้ยตรงนี้เขียนผิดนะครับมันต้องเป็น67แต่ว่าบวกกันแล้วมันจะได้68โอเคแล้วพออันนี้เอาไปตัดมันก็จะได้ได้แล้วก็เอามาคูณกัน68ตัดก็จะได้เท่าไหร่วะสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วครับก็จะได้782ครับ ลำดับเลขคณิต1พจน์ข้อที่3นะครับลำดับเลขคณิต1พจน์มีคือพจน์ที่8คือ34และพจน์ที่12คือ50จงหาผลบวกของ พจน์ที่8ถึงพจน์ที่12เอ้ยพจน์ที่7ถึงพจน์ที่12โอเคดังนั้นเราต้องมาหา d ก่อน d เราก็แทนสูตรเข้าไป สูตรเหมือนข้อที่แล้ว นี่แทนเข้าไป ตรงนี้เป็น a 8 a 12 n นี่คือ12แล้วก็แทน8ลบ8ไปเพราะว่าตรงนี้เป็น8ใช่ไหม ดังนั้นเราก็ บวกบวกคูณลบหารไปก็ฝั่งนี้จะได้16เพราะว่าเรา เอาเนี้ยมาลบใช่ไหม34มาลบ ดังนั้น16 4d ก็เท่ากับ d เท่ากับ4โอเค a 8เท่ากับ a 1บวก 7d อันนี้คือเราจะหา a ใช่ เราจะหา a 1ดังนั้นเราก็เอา a 8มาตั้งเพราะเรารู้ a 8ดังนั้นอันนี้อย่างอันที่แล้วก็คือ a 1บวก7เข้าไปมันก็จะได้8เรา เป็นมันไม่ว่ายังไงมันก็จะเป็นอย่างนี้เสมออย่างนั้น a 8เราได้คือ34 a 1เราหาเราก็เอา 7d คูณกันนี่ d คือ4เนาะ ก็คูณกัน แล้วก็ มันก็จะได้7 4 28 28เอามา ลบเอ้ยเอามาลบถูกต้อง a 1เท่ากับ6โอเค ข้อต่อไปก็เราก็เอา s 7มาตั้งก็คือสูตร sn นี่สูตรนี้ เราก็ตั้งเข้าไป เราก็ แทน7นี่7 7เราบวกกัน เอามาคูณ ลบกันก็จะได้24บวก12เป็น36เนาะเราตัด2 2ตัด36ได้18โอเคนี่ เราก็แทน เพราะว่าอันนี้เราหา7ใช่ไหมอันนี้คือเราจะหา s 7ดังนั้น เราเอา s 12อันนี้คือเราก็ได้รู้ เราจะหาทั้งหมด ว่ามันเท่าไหร่ดังนั้นเราก็ s 12ตั้งดังนั้น12ตั้งตั้งตั้งคูณ กัน อันนี้บวกกันได้56 2ตัดเป็น6 6 6คูณ56ได้360 336คือ s 12นี่คือตั้งแต่1ไปถึง12ดังนั้นเราต้องลบนี่มาเป็นสูตรก็ลบ7ดังนั้นก็จะได้ s 12ถึง s 7ก็จะได้210ครับ ข้อต่อไป หาผลบวกของอนุกรมเรขาคณิต5พจน์แรกของ1ส่วน4บวก1ส่วน8บวก1 16ไปเรื่อยๆ เรารู้ a 1ละ เรารู้ n แล้วเราก็รู้ r ด้วย ดังนั้นก็แทนค่าเลย แล้วก็ใช้สูตรนี้เป็น Sn เท่ากับ a 1วงเล็บ1ลบ r ยกกำลัง n ส่วนด้วย1ลบ r แล้วก็แทนค่าไป a 1ก็1ส่วน4เท่ากับ1ลบ r คือ1ส่วน2ยกกำลัง5เพราะ n คือ5นี่1ส่วน4เราก็อันนี้ยกขึ้นมา แล้วก็เอามาคูณ เอามา มันก็ไปได้เป็น31ส่วน32ใช่ไหมแล้วเราก็ ตัดเอา2ตัดมันก็จะได้เป็น คูณก่อนดังนั้นก็จะได้31เพราะว่าเราต้องคูณทั้งข้างล่างทั้งข้างบนใช่ไหม อันเนี้ยก็กับ30อันเนี้ยคูณจะ30 33เอ้ยเท่าไหร่วะ32ใช่32 32ส่วนแล้วก็ส่วนก็จะเป็น32ใช่ไหม32ลบ3ลบกัน ไม่ดิ มันจะเป็น32คูณกันอ๋อแล้วก็เราก็เอาเนี้ยมา ลบ ก็จะได้เป็น31เพราะอันนี้เป็นอันนี้จะเป็น31อันนี้เป็น30แล้วมันคูณปะใช่มันน่าจะเป็นคูณ คำตอบว่าได้31ส่วน64โอเค ข้อที่6ฝากเงิน 25,000 บาทกับสถาบันการเงินที่ให้อัตราดอกเบี้ย 6% ต่อปีโดยคิดดอกเบี้ย ต้นทุน ทุก2เดือนเมื่อครบเวลา4ปีจะมีเงินรวมเท่าไหร่โดยไม่มีฝากถอนและออกมาสูตรเราใช้สูตรนี้เลยรวมเท่ากับต้นวงเล็บ1บวกดอก ยกกำลังงวดนะงั้นเรารู้ ต้นละต้นคือ 25,000 แล้ว1บวกอันนี้คือ6แข่งขันทุก2เดือนก็เข้ากับจะเป็น6นี่ดอกเบี้ย 6% ต่อปีเราก็จะได้เป็น 0.01 แทนค่าเข้าไปนี่ ก็ได้คำตอบนะครับขอบคุณครับ